สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม เราไปดูผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ของเมื่อคืนนี้กันค่ะ เมื่อคืนนี้เป็นนัดที่ ยี่สิบสาม ลิเวอร์พูลเอาชนะเอเวอร์ตันไป สองประตูต่อศูนย์ โดยเกมนี้ลิเวอร์พูลได้ประตูจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในนาทีที่ สามสิบหก และโคดี้กัตโปในนาทีที่ สี่สิบเก้า ค่ะ ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็ยังเป็นอาร์เซนอลอยู่มี ห้าสิบเอ็ด คะแนนค่ะ ที่สอง แมนเชสเตอร์ซิตี้มี สี่สิบแปด คะแนน ที่สาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี สี่สิบหก คะแนน ที่สี่ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดมี สี่สิบเอ็ด คะแนน ที่ห้า ท็อตแนมฮอตสเปอร์มี สามสิบเก้า คะแนน ที่หก ไบรตันมี สามสิบห้า คะแนน ที่เจ็ด ฟูแล่มมี สามสิบห้า คะแนน ที่แปด เบรนท์ฟอร์ดมี สามสิบสี่ คะแนน ที่เก้า ลิเวอร์พูลมี สามสิบสอง คะแนน ที่สิบ เชลซีมี สามสิบเอ็ด คะแนน ที่สิบเอ็ด แอสตันวิลล่ามี ยี่สิบแปด คะแนน ที่สิบสอง คริสตัลพาเลซมี ยี่สิบห้า คะแนน ที่สิบสาม เลสเตอร์ซิตี้มี ยี่สิบสี่ คะแนน ที่สิบสี่ นอตติงแฮมฟอเรสต์มี ยี่สิบสี่ คะแนน ที่สิบห้า วูฟแฮมตันมี ยี่สิบสาม คะแนน ที่สิบหก เวสต์แฮมยูไนเต็ดมี ยี่สิบ คะแนน ที่สิบเจ็ด ลีดยูไนเต็ดมี สิบเก้า คะแนน ที่สิบแปด เอเวอร์ตันมี สิบแปด คะแนน ที่สิบเก้า บอร์นมัธมี สิบแปด คะแนน และลำดับสุดท้าย เซาท์แฮมป์ตันมี สิบห้า คะแนนค่ะ และทั้งหมดนี้คือผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษของเมื่อคืนนี้ พร้อมทั้งสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกของเมื่อคืนนี้เช่นกันค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ